สวัสดีครับผมชาวเกมเมอร์ทุกคนกับรายการแคสเกมจัง TV โอเคก็วันนี้ก็จะมา กลับมาอีกครั้งกับเกม Kamen Rider Climax Scramble นะผมโอเค หลังจากมันเล่นนานนะผม โอเค ตอนที่แล้วนะเล่นไปเรนโอและแพ้นะผม โอเคก็วันนี้ไม่มีใครขอนะก็ น่าจะสุ่มเอานะสักสี่คู่นะสี่คู่หรือสี่รอบนะผมมา โอเคสเปกเตอร์เลยนะผม ไรเดอร์เบลดนะ โอเคไป โอเคเอาสักสองรอบพอเหมือนเดิมนะด่าแรนดอมไป โอเคไป โอเคมาแล้วนะแม่งลุ้นแทบ ลุ้นตลอดแหละนะลุ้นตลอด <laughs> เล่นลุ้นตลอดมันจะโหลดไหม มา ready ลืมปุ่มอีกแล้ว ฮึบฮะ เดี๋ยวศึกษาปุ่มก่อน เอื้อ ฮึบฮะ โอเมก้าทราย แม่งมาใกล้ๆไม่โดน ฮึบฮะ โอเมก้าทราย โอเมก้าทราย ฮะฮึบ โอเคเล็กรอบ ฮับ เอ้ยเอื้อ เอื้อ ฮับ โอ้ไม่ก็ถอย อุ้ย โอเคไม่ตายได้แล้ว เอื้อ มากูต้องการแหละมาเลยเป็นดีฟสเปกเตอร์ ฮึบฮะ มาไม่ตายจะโดนไหม วืดเฮียวืด อืมอืมอืม มา อืออืออือ อุ้ยเฮีย มา โอเค you win โอเคคู่สุ่มต่อไป Excel นะผมExcel อีกแล้ว เอาใหม่ใหม่ โอ้กีด เดี๋ยว กีสนะ เดี๋ยวจะเกรสนะผม โอเคด่านแรนดอมเหมือนเดิม โอเคเจอกับเกสนะสิทธิ์พี่กล้วยนะเกสคุงเนี่ย สิทธิ์พี่กล้วยระทมนะ นี่ก็สิ
俺はお前を消したくてうずうずして。
Ready go เปิดก่อนได้เปรียบ Maximum Driver อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเอื้อ กันเก่งกันเก่งไอ้พวกนี้ Maximum Driver อุ๊ยอุ๊ย ประมาทไม่ได้ละโอ้
敵を固定して一点を狙えば。
อุ๊ยอุ๊ยMaximum Driver ฮึบMaximum Driver ไป โอเคไม่ตายแล้วแหละ เอ้ยอะไรวะ มา Engine Maximum Driver
ドリルを応用して使えば。
มา Maximum Driver มาจัดการเลยจัดการเลยดิ นี่สิ นี่สิมาล่างทอยออน ไม่ตาย โดนไหม มาโดน เต็มเต็มเต็มว้าจ้า แต่ไม่ตาย ถ้าตายนี่จะ perfect มาก You win. โอเค คู่สุ่มที่3อะไรนะคูกะนะผม อากิโตะนะพอดีเลย โอเคด่านแรนดอม ไปเหมือนเดิม
俺クウガだから戦います。俺が相手します。
Ready Go เอาเริ่มก่อนได้เปรียบ เป็นดาวก้อนฟอร์ม ฮับ ฮึบฮึบฮึบเฮ้ยอ่ะ โชยชิน ไททันฟอร์ม ฮะ หา เลยด้วยคิก ดากอนฟอร์ม ถอยอ่ะ ฮับ โชยชิน เอื้อเอื้อเดี๋ยวเดี๋ยวเอื้อ ฮับ ฮึบ มา ไททันฟอร์มอุ้ยอุ้ยเอื้อ เอื้อ ฮับ อ๋อ แม่งติด ฮับ ขา ไรเดอร์คิก ชอยชินอุ้ยอุ้ยเฮีย เอื้อ ถอยอ่ะ ฮึบ มา เบกาตัสฟอร์ม โอเคเหล็กล่าง ฮึบเอื้อ เอื้อ เอื้อ มา ฮึบอุ้ย ขุบพื้นฝรั่งเว้ย คอย มาอันเดอร์เบดคูกะ ฮ่าเอื้อเอื้อ แผดเผา เป็นชายนิ่งแล้วเป็นชายนิ่งแล้ว มาไม่ตาย จะโดนไหม แผดเผาแม่ง ไม่กระคายผิวเลย เนี่ย ช่วยชิด ได้ร่างไลซิ่ง ช่วยชิด โอเค ยกนิ้วโป้งให้ โอเคคู่สุ่มสุดท้าย ขอเซตนะ GO นะผม โอเคด่านแรนดอมไปเหมือนเดิม มาคู่สุดท้าย เฮ้ยอย่าค้างเว้ย อย่าค้าง อย่าค้างเฮ้ย มา
俺には王様になりたいっていう夢がある。
Ready go ฮับ ฮะ มา ฮึบฮะ แน่จริงลงมา ลงมาลงมา ทำอะไร ทำอะไรทำอะไร โอเคเหล็กล่าง มา เปลี่ยนเป็นร่างไอ้ที่ใช้เยลลี่อ่ะ มันชื่อร่างอะไรวะ จำไม่ได้แล้ว มันระเบิดแล้วพลังเหรอ ระเบิดพลังเหรอ ไม่มีสินะแกน GO นะ เอื้อแม่ง เอื้อเอื้อหือโดนเต็ม เอื้อ มาเป็นแมกมา แม่ง ไกลๆอย่างนี้จะโดนไหมจะโดนไหม โดนด้วย <laughs> แม่งโดนด้วยแม่ง กระโดดพอดี โอเคเยี่ยม โอเคครับผมก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนดีกว่าพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีผมโอเคไปละบ๊ายบายนะฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งครับผมโอเคไป ละ